พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ราชพิธีฉัตรมงคล เริ่มมีครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 4 นับเป็นระยะเวลากว่า 172 ปีแล้ว ที่ประเทศไทยมีพระราชพิธีฉัตรมงคล ซึ่งเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล สมโภชมหาเศวตฉัตรเครื่องราชูปโภค ฉลองสิริราชสมบัติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรี สำหรับในรัชกาลปัจจุบัน วันฉัตรมงคลถูกกำหนดขึ้น ตามวันพระบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีนี้ขึ้น เมื่อวันที่ 4-6 พฤษภาคม 2562 โดยมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการ จัดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ดังนั้นวันฉัตรมงคลในปัจจุบันจึงตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี สำหรับวันฉัตรมงคล พุทธศักราช 2566 เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยจะได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี และราชอาณาจักร พระราชพิธีบรมราชาภิเษกปี 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระประสงค์บรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และประคองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องพี่น้องประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในวันนี้ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดังกล่าวจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีตามเป้าหมาย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการกล่าวคำปฏิญาณตน เราทำความดีด้วยใจ3ครั้งนะครับ ก็ทุกท่านอยู่ในท่าตรง มือตรง มือวางตรงกับตะเข็บกับตัวเองนะครับ แล้วก็3ครั้งพอได้3แล้วก็ยกมือขึ้น ด้วยหัวใจ เราทำความดี ด้วยหัวใจ เราทำความดี ด้วยหัวใจ เย้ ทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นแล้วก็ครูโรงเรียนบ้านหนองเตียนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของชาติไทยเรานะครับเป็นวันฉัตรมงคลนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกันนะครับวันนี้ผมก็ นำเรียนท่านนะครับว่าเป็นการทำกิจกรรม2กิจกรรม คู่กันไปนะครับทั้งการเทศน์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านกิจกรรมหนึ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับ ก็เดี๋ยว ที่ผมสำรวจพื้นที่เมื่อเช้าเนี่ยช่วงเช้าก็ที่มาสำรวจแล้วก็ จะมีพื้นที่ของวัดเนี่ยที่ มีการที่จะร่วมกันพัฒนาได้เหมือนกันนะครับถ้าทางโรงเรียนถ้ามีก็เชิญนะครับทางโรงเรียนนะครับ ถ้ามีกิจกรรมที่จะให้ทางจิตอาสาเนี่ยไปร่วมพัฒนาก็เชิญได้นะครับเพราะว่า วัดหนองเตียนนี่ก็ดูสะอาดดีนะครับท่านผู้ใหญ่ ครับก็เดี๋ยวตรงข้ามโบสถ์นะครับผมเห็นดูเนี่ยก็น่าจะมี กิจกรรมที่จะทำการพัฒนาได้นะครับถ้าท่านผู้ใหญ่ ติดเครื่องไม้เครื่องมือมีดพร้ามาเนี่ยก็สามารถไปย้ายไปตรวจได้นะครับการทหารเนี่ยมีเครื่องมือมาเยอะนะครับเดี๋ยวทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมครับ เชิญถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมการไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะครับ ครับ กับผมจ่าสิบเอกทวิพัฒน์ม่วงพินจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ 9 รับหน้าที่พิธีกรครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีพิธีกรร่วมนะครับที่เป็นแขกรับเชิญของเรานะครับท่านเป็นปลัดอำเภอ นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขอให้ท่าน แนะนำตัวสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ ปอแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศศิธรบุญศิลป์นะคะ เป็นปลัดอำเภอนะคะ เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการค่ะ อยู่ที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็อยู่ฝ่ายสำนักงานและฝ่ายความมั่นคงค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็ได้มาจัดกิจกรรมอาสา คือเพิ่งจะมารับงานนี้ วันนี้ก็คือเป็นวันแรกค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับที่วันนี้เรามีพิธีกรนะครับร่วมที่ท่านเป็นปลัดอำเภอนะครับมาร่วมเป็นพิธีกร
ค่ะ
รับเชิญให้กับ จิตอาสาของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ หมู่ที่ 6 วัดหนองเตียนตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับปอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับกิจกรรมในวันนี้ไม่ทราบว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับในวันนี้ครับ
ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมพัฒนาพื้นที่วัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเก็บกวาดวัดการจัดสถานที่เพื่อที่จะให้วัดเนี่ยเป็นประชาชนเดินทางเข้ามาทำบุญแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอยากที่จะเข้ามาพัฒนาไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้พื้นที่วัด
ครับ อ๋อครับก็คือวันนี้กิจกรรมดีๆในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมอาสาจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงพื้นที่วัดใช่ไหมครับให้เกิดความสวยงามปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามมากยิ่ง่ขึ้น
ใช่ค่ะ ใช
นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เรามี ส่วนราชการที่เข้ามานะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ใช่ค่ะ
ครับ ส่วนเป็นของอำเภอบ่อพลอยใช่ไหมครับอำเภอบ่อพลอยแล้วก็เป็น กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็มีครูนะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยว จากนี้นะครับเรา จะขออนุญาตนะครับให้ปอนะครับพาไปชมกิจกรรมรอบๆวัดนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับปอครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรา ไปสัมภาษณ์นะครับ ท่านปลัด
ได้ค่ะ
ที่เป็นประธานในพิธีเปิดกันนะครับว่าวัตถุประสงค์แล้วก็กิจกรรมในวันนี้ครับ ความมุ่งหมายที่จัดขึ้นมา เราจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับแล้วก็มีหน่วยงานใดบ้างครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ หลักๆในวันนี้นะคะก็จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยค่ะในตำหมู่บ้านใกล้ๆเคียงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาหลายหมู่บ้านเลยค่ะ
ครับ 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 นะครับตอนนี้จิตอาสาของเราก็เริ่ม กิจกรรมนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตสัมภาษณ์ปอสักครู่นะครับ
ค่ะ
แล้วครับปอครับสวัสดีครับ ปอครับขออนุญาตนะครับ วันนี้นะครับการจัดกิจกรรมนะครับที่มีขึ้นในวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์สำคัญในการจัดงานเนี่ย ผมอยากให้ปอ อธิบายสักนิดนึงครับ
อ๋อ ก็เนื่องจากในวันนี้เป็นวันสำคัญของชาติอีกวันหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นวันตรงกับวันฉัตรมงคล
ครับ
วันที่ 4 พฤษภาคม 2566 เนี่ยนะครับ
ครับ
วันฉัตรมงคลรัชกาลที่ 10 ท่านนะครับ พระองค์ท่านนะครับ ก็เลยมาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดหนองเตียนกันนะครับ
ครับ
ก็เพื่อทำให้ เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันในการที่จะ พัฒนา สาธารณประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนต่อไปครับ จะได้ใช้ประโยชน์ให้แก่ทางให้วัดเนี่ย
ครับ
ได้ใช้ประโยชน์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับผม
ครับก็คือกิจกรรมในวันนี้ เรามาร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับแล้วก็ทำความสะอาด วัด
ครับ
นะครับในพื้นที่ให้เกิดความสวยงามแล้วก็ให้เกิดความสะอาด
ครับครับ
นะครับ กิจกรรมในวันนี้ครับส่วนราชการที่เข้ามาร่วมไม่ทราบว่ามีส่วนราชการที่มาจาก ส่วนไหนบ้างครับปอครับ
อ๋อส่วนราชการก็จะมีทางโรงเรียนบ้านหนองเตียนนะครับ
ครับ
ก็แล้วก็ทาง ส่วนราชการของทางอำเภอเนี่ย ก็ได้มาทำกิจกรรม กับทางอบต.บ่อพลอยแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประชาชนจิตอาสาในพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็ได้มาอาสาทำความดีด้วยหัวใจกันนะครับ
ครับก็วันนี้ก็มีหลายส่วนนะครับมีทั้งส่วนราชการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่แล้วก็รวมทั้งคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนบ้านหนองเตียนนะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ครับผมครับ ครับ
ตำบลหนองเตียนของเราทางนี้ใช่ไหมครับ
บ้
ตำบลบ่อพลอยค่ะ
ที่เข้ามาร่วม
านหนองเตียนหมู่6ตำบลบ่อพลอยนะครับ
ตำบลบ่อพลอย ครับได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรม
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่เรา ได้มาร่วมกันทำความดี
ครับครับ
นะครับ ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติอีกวันหนึ่ง
ครับผม
นะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตลาปอแล้วก็ไปดู ส่วนอื่นนะครับว่าเขาเริ่มพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ
ครับผม
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับปอครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเราสองคน ไป
ได้ค่ะ
ดูส่วนอื่นดีกว่านะครับ นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยในพื้นที่ครับ เราก็ยังมีส่วนอื่นนะครับที่ทำการตัดหญ้าตัดอะไรแล้วก็ทำความสะอาดอีกใช้อีกเป็นจุดๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปอช่วยแนะนำสถานที่นิดนึงครับ
ได้ คือจริงๆ บริเวณวัดนะคะ
ครับ
หลักๆก็จะเป็นตามใต้ต้นไม้ค่ะที่มีใบไม้ร่วง
ครับ ครับ
เราก็จะไปกวาด ส่วนทำนุบำรุงเนี่ยก็จะต้อง ดูอีกทีหนึ่งเป็นงานต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีการตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเขาเริ่มตัดหญ้าเริ่มพัฒนาเริ่มปรับปรุงกันไปถึงไหนแล้วนะครับ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมีหน่วยทหารนะคะ
อ๋อก็มีหน่วยน้องๆทหารนะครับที่เป็นจิตอาสาเข้ามาร่วม
ใช่ค่ะ
พัฒนา ปรับปรุงตัดหญ้านะครับ
นี่ถ้า
กวาดใบไม้
ท่านจะเป็นผู้ที่แนะนำสถานที่ได้ดีก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อวันนี้ก็มีพวกผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่มาร่วมด้วยนะครับก็ถือว่า
หนองเตียน ใช่ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ก็มีครบนะครับมีทั้งครูกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ส่วนราชการของอำเภอบ่อพลอยมีทั้งทหารนะครับที่เข้ามาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงในวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ ผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งนะครับไปสอบถามผู้ใหญ่นิดนึงครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เจ้าของพื้นที่
ขออนุญาตครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ กิจกรรมในวันนี้ ที่จัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอให้อนุญาตผู้ใหญ่ให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม นายคันศรกาญจนะโชคชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6บ้านหนองเตียนครับ
กิจกรรมในวันนี้นะครับที่จัดขึ้นเนี่ย ทางอำเภอบ่อพลอยนะครับ ทางปอนะครับได้จัดขึ้นในวันนี้นะครับ ผู้ใหญ่มีความรู้สึกยังไงครับที่มีการจัดกิจกรรมในวันนี้ ขึ้นในหมู่บ้านในพื้นที่ของเราครับ
ก็ อย่างแรกคือได้ความร่วมมือร่วมไม้จากชาวบ้านแล้วก็จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้พัฒนา สถานที่ ของหมู่บ้านครับ
ครับก็คือ อย่าง งานจิตอาสานะครับถ้าต้องการจะให้จิตอาสาเราเข้าไปช่วยหรือว่าเข้าไปร่วมนะครับ สามารถนะครับ ประสานได้ทางจิตอาสาเรานะครับหรือว่าทางอำเภอใช่ไหมครับปอครับ
อืม
ใช่
นะครับว่าเราต้องการจะจัดกิจกรรมอะไรนะครับมีส่วนร่วมนะครับให้เป็นส่วนร่วมทั้งประชาชน
อืม อืม
ส่วนราชการนะครับในพื้นที่นะครับ ก็สามารถ
บอกปอครับผม
ประสานได้ที่ปอได้ครับนะครับ นอก ครับหรือไม่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าประสานทางปอแล้วเปิดทางปอไม่เจอท่านนะครับก็ประสานได้ทางศูนย์จิตอาสานะครับ
อ๋อครับ
ผ่านเพจ โรงเรียนจิตอาสาเลยได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวนอกจากนี้นะครับเราก็จะเริ่ม
ในโรงเรียนครับ
พัฒนาในโรงเรียน
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับผม
ให้ปอพาไปดู
ได้ครับ
นะครับ การจัดกิจกรรมนะครับว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับ ครับปอเชิญครับ
ได้ค่ะ
ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นทางโรงเรียนที่เป็นโซนติดอยู่กับวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ติดกันเลยค่ะใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเราทำ
ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะคะ
ครับ น้องๆจิตอาสาน้องๆทหารเราก็มีอุปกรณ์มาพร้อมนะครับครบ
ทุกที่ทุกครั้งนะคะเวลาจัดกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยก็จะมีหน่วยทหาร
ครับ
มีตำรวจมาร่วมด้วยตลอดอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ ปกติในการจิตอาสาของจัดกิจกรรมจิตอาสาของอำเภอบ่อพลอยเนี่ยครับพอครับ
ค่ะ
1 เดือนเนี่ยเราจะจัดกี่ครั้ง
1 เดือนนะคะคือเราจะดูตามวันสำคัญค่ะของชาติ
ครับ อ๋อ
ก็คือมีกี่วันคือเราจัดให้ครบทุกวันสำคัญของชาติเลยค่ะ
อ๋อครับจัดให้ครบทุกวันนะครับ
ใช่ ตอนนี้ก็ ฝุ่นค่อนข้างเยอะ
เพราะอากาศรู้สึกว่าวันนี้อากาศก็จะ ร้อนนิดนึงนะครับ
ใช่ก็คือเที่ยงใกล้เที่ยงค่ะ
ครับ
แต่ทุกคนก็จะสู้
ครับเพราะว่า
เพราะเป็นหน้าที่
เราเข้ามาเนี่ยเราก็มาพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงพร้อมที่จะทำความดีอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
เราก็จะได้บริเวณโรงเรียนไปด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ขออนุญาต ปอพาไปดูจุดอื่นนะครับ
ได้ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ จะมาดู การพัฒนาปรับปรุงตรงโบสถ์ใช่ไหมครับปอครับ
ใช่ค่ะ
ปอครับโบสถ์แห่งนี้ดูเหมือนว่าจะยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็กำลังจะ ทำให้มันดีขึ้นแต่ทีนี้ต้องดูการร่วมทำบุญของประชาชนนะคะ
อ๋อครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณในการ
ใช่ก็คือต้องค่อยๆค่ะ
ครับ คือตรงนี้ถ้าประชาชนนะครับที่มีจิตศรัทธาที่จะเข้ามา บริจาค บริจาคเงินบริจาคอุปกรณ์นะครับก็สามารถเข้ามาบริจาคได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ก็ร่วมทำบุญกันได้นะคะกับวัดหนองเตียนนะคะหมู่ที่6ค่ะก็ขอบอกบุญนะคะฝากบุญไปยังประชาชนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้อยู่นะคะค่ะ
ครับ
ก็
เชิญปอ บอกกับท่านผู้ชมที่ กำลังรับชมการไลฟ์สดในวันนี้ได้เลยครับว่า ใครอยากมีจิตศรัทธาที่ต้องการจะมาทำบุญสร้างอุโบสถวัดหนองเตียนครับเชิญปอเลยครับ
อย่างตอนนี้นะคะณวัดหนองเตียนเนี่ยก็ยังขาดแคลน สิ่งของเครื่องใช้นะคะแล้วก็วัสดุก่อสร้างนะคะอีกหลายๆอย่างนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้กับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะก็คือสามารถเข้ามาร่วมทำบุญบริจาคเป็นอาจจะเป็นเงินนะคะตามจิตศรัทธานะคะให้วัดหนองเตียนได้ค่ะอย่างถ้าจะเห็นนะคะอย่างโบสถ์เนี่ยก็ยังต้องการการบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ทำให้มันสวยงาม
ครับ
มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะมาร่วมทำบุญกับวัดหนองเตียนได้ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับที่จะร่วมบริจาคนะครับทุนทรัพย์หรือว่าสิ่งของอุปกรณ์นะครับสร้างอุโบสถวัดหนองเตียนแห่งนี้นะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาร่วมบริจาคได้
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้จิตอาสาเราก็กำลัง ดำเนินการนะครับทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโบสถ์แห่งนี้อยู่นะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่ง
ครับเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับ ผมอยากจะให้ปอนะครับ อยากเชิญชวนนะครับทุกท่านครับที่กำลังรับชมนะครับว่า ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานของเรานะครับ อยากให้ปอนะครับ เชิญชวนให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับ มาร่วมทำความดี อย่างวันนี้นะครับ ขออนุญาตให้ปอ กล่าวนิดนึงครับ
ค่ะก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมทำงานจิตอาสาพัฒนานะคะ เราทำความดีด้วยหัวใจกันค่ะสำหรับอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราก็จะทำจิตอาสาพัฒนานะคะ ในทุกๆวันสำคัญของชาติไทยค่ะ ในทุกๆเดือน ทุกๆวันสำคัญค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ สำหรับครั้งต่อไปนะคะอำเภอบ่อพลอยเนี่ยก็จะจัดวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะณตำบลหนองกลางค่ะ ก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อมาร่วมกันทำความดีไปด้วยกันค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะให้ปอนะครับเป็นสื่อกลางทางอำเภอบ่อพลอยเป็นสื่อกลางนะครับ ในการ มาร่วมกันทำความดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมการไลฟ์สดผ่านทาง เพจ Facebook Live โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ หากท่านพบเห็นปัญหาในพื้นที่นะครับ หรือต้องการให้จิตอาสาเราเข้าไปช่วยเหลือนะครับ สามารถแจ้งมายังเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้นะครับ ทางเราพร้อมเป็นสื่อกลางในการรวบรวมปัญหา และจะแจ้งให้ทางจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือต่อไปครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสานะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจ Facebook นะคะโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับปอ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา